ทีมสตีเวนสันกับการตกลงกับลูดิเบลล่า โดยล่าสุดนั้นผู้จัดการของซาเคอร์ สตีเวนสันกำลังสรุปข้อตกลงสำหรับแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ไม่เคยพ่ายแพ้ใครและแชมป์สามพิกัดรุ่น ซึ่งจะมีทางลูดิเบลล่าโปรโมเตอร์จากนิวยอร์กผู้มากประสบการณ์เป็นตัวแทนในศึกการป้องกันแชมป์ที่ทางสตีเวนสันวางแผนไว้ว่าจะพบกับทางวิลเลียมเซเปดาจากประเทศเม็กซิโกในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับนักข่าวสายมวยแดนลาฟาเอลได้ออกมารายงานว่าดิเบลล่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อตกลงสองไฟกับทางเอ็ดดี้เฮิร์นจากแมทรูมซึ่งรวมถึงการป้องกันแชมป์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์กับทางจอร์จแพทลีย์คู่ชกที่ถูกเปลี่ยนตัวมาในภายหลังของทางซาเคอร์สตีเวนสันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยทีมผู้จัดการร่วมของทางสตีเวนสันได้มีอำนาจในการเจรจากับทางดิเบลล่าเนื่องจากเฮิร์นและแมทรูมไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกในไฟที่สองตามข้อตกลงกับสตีเวนสันทีมของทางดิเบลล่าจะทำงานเพื่อเป็นตัวแทนของซาเคอร์สตีเวนสันในขณะที่ทางคณะกรรมการกีฬาแห่งรัฐนิวยอร์กจะเป็นฝ่ายที่คัดเลือกเจ้าหน้าที่และมอบหมายงานในการทดสอบทางการแพทย์ให้กับนักชกซึ่งทางโปรโมเตอร์ดิเบลล่าเขาได้กล่าวว่าพวกเรามีความสุขมากสำหรับสตีเวนสันนักชกที่พวกเรามองว่าเขามีความสามารถมากการได้อยู่ในรายการใหญ่อีกครั้งดิเบลล่ารู้สึกขอบคุณโปรโมเตอร์ลูดิเบลล่ากล่าวถึงสตีเวนสันและทีมงานนั่นเอง